เปิดฉายาต้นข้าวสุปรียา ที่ตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะแฟนคลับพากันเรียกชื่อนี้อย่างหนาหูจริงๆสำหรับเด็กคนนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ ได้ฉายาทุกที่สำหรับต้นข้าวสุปรียา ส่วนทางล่าสุดนี้ค่ะแอดมินนะคะ ได้ไปเจอเรื่องราวบทความหนึ่งมาสำหรับแฟนคลับที่ออกมาโพสต์ล่ายาวมากๆเลย กับเรื่องราวของน้องที่บอกว่าจากบนเวทีเนาะเป็นผู้หญิงเป็นเด็กหญิงที่เพียบพร้อมสง่างามทำทุกอย่างลงตัวร้องเพลงลงตัว ลงมาจากเวทีกลับเป็นเด็กที่น่ารักสดใสดื้อๆเหมือนกับเด็กน้อยน้ำบานเฮาประมาณนี้ทุกคนค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินจะนำมาพูดให้ฟังกันว่าแฟนคลับท่านนี้นะคะ ออกมาพูดว่าอย่างไรถึงน้องต้นข้าวสุปรียาแอดมินอ่านไปแล้วรอบหนึ่งต้องนำมาให้แฟนคลับที่ยังไม่ได้เห็น มาเห็นกันกับโมเมนต์นี้กับฉายานี้นั่นเองค่ะทุกคนค่ะอ่ะก่อนอื่นนี้นะคะได้ไปเจอมาสำหรับทาง FC ท่านนี้ค่ะ ออกมาโพสต์นะคะบอกว่าแฮชแท็กบนเวทีอีกอย่าง อยู่ข้างล่างเวทีอีกอย่างหนึ่งในงานอีกอย่างหนึ่ง หลังจบงานอีกอย่างหนึ่งแฮชแท็กเด็กน้อยมหัศจรรย์ เวลาอยู่บนเวทีทั้งร้องทั้งเต้นทั้งรำแสดงได้ยอดเยี่ยมมาก เรียกว่าองค์ลงกันเลยทีเดียว โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง พูดคุย entertain ทำได้ยอดเยี่ยมเหมือนไม่ใช่เด็กอายุ 12-13 ขวบเลย แม้เวลาเกริ่นจะเข้าเพลง ก็สามารถพูดได้เยี่ยมมาก เวลามีพ่อพ่อแม่ FC ทุกคน หยอกล้อหน้าเวที ไม่ว่าจะแบบไหน สามารถตอบได้ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ ไหวพริบปฏิหาริย์ดีมาก อยู่บนเวทีแล้วก็ต่อมาค่ะ แต่เมื่อจบงานแล้ว น้องมีความเป็นธรรมชาติ เด็กอยากเล่น อยากเต้น อยากกิน อยากสนุก เป็นที่แบบร่าเริงสดใส คิดสดใสแบบคิดอะไรก็ทำอย่างนั้น เจ้าเด็กน้อยที่น่ารัก เจ้าตุ๊กตาน้องดุกดิกของพ่อแม่ FC ทุกคน แล้วใครจะให้ฉายาที่น่ารักกับน้อง อยากวิ่งก็วิ่ง อยากกินก็กิน อยากสนุกก็สนุก อยากเต้นก็เต้นก็เต้นเลย ไม่มีกั๊ก นี่แหละนิสัยธรรมชาติของเด็กน้อย คนนั่นแหละเนาะทำให้พ่อแม่เอ็นดูและรักมากขึ้น ในความเป็นธรรมชาติของเขา แต่ถ้าอยู่ในงานกิจกรรมเขาจะมีความรับผิดชอบสูงมากๆเลยทำเหมือนเขาเป็นผู้ใหญ่คนคนหนึ่งเลยแล้วก็บอกว่าฉายาต้นข้าวสุปรียาตอนนี้นะคะ จะมีคำว่าเจ้าดุกดิก ที่2ค่ะ เจ้าตุ๊กตาน้อย ที่3 เจ้าปีศาจ ที่4 เจ้าเด็กพิเศษ 5 เด็กมหัศจรรย์ แล้วก็จบอยู่ที่สุปียาธิดาลูกทุ่ง เรียกตามที่ถูกอกถูกใจชอบกันได้เลยนะคะ ก็น่ารักไปหมดนั่นแหละลูกสาวน้องต้นข้าวสุปรียาเนาะ แล้วก็ใครนะคะที่มีฉายาเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลยค่ะว่าฉายาน้องต้นข้าวที่เพิ่มขึ้นมาจากนี้มีฉายาอะไรบ้าง นั่นเองค่ะ แล้วก็คนนี้นะคะบอกว่ามีใครรู้สึกเหมือนกันเกี่ยวกับข้อความข้างต้นไหมคะ ที่เขียนมาด้วยความรู้สึกของแม่ปุณเอง สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความสร้างสรรค์นี้ได้นะคะ แฮชแท็กต้นข้าวสุปรียา แฮชแท็กต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน อันนี้คือเป็นเรื่องราวเนาะของทางแม่ปุณท่านนี้ค่ะ ที่เอามาพูดถึงเรื่องราวน้องต้นข้าวสุปรียาที่ว่าอยู่ข้างบนเวที เต้น รำร้องเนาะ entertain เหมือนองค์ลงเลย เหมือนคนละคนเลย พอลงมาจากเวทีเนี่ย ก็เหมือนอีกคนหนึ่งที่เป็นเด็กน่ารักใสๆที่เขาอยากทำอะไรเขาก็ทำออกมา อย่างเงี้ยทุกคนค่ะเนาะ ก็ถือว่านั่นแหละเนาะ ก็เป็นเรื่องราว เป็นโมเมนต์ที่น่ารักสำหรับแฟนคลับอย่างเรานะคะ ได้ไปอ่านก็รู้สึกว่า happy enjoy ในทุกคำพูด ในทุกเรื่องราวของทางแฟนคลับ ที่ออกมาคอมเมนต์ถึงน้องต้นข้าวสุปรียา เด็กคนนี้รับรองทุกคนค่ะ ไปไกลแน่นอนสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียาว่าตอนนี้เนาะ ก็ดังกระฉูดแล้วล่ะ อนาคตข้างหน้า แอดมินเชื่อเลยว่าเด็กคนนี้ต้องไปไกลอย่างแน่นอน ทุกคนคะ แล้วทีนี้ค่ะมาดูคอมเมนต์บ้างนะคะ แฟนคลับหลังจากที่ได้มาอ่านบทความไปนี้แล้วหรือฟังบทความนี้ไปแล้วนะคะ แฟนคลับคอมเมนต์อย่างไรบ้างถึงเรื่องราวนี้ บางคนบอกว่าเติมอีกฉายาหนึ่งก็คือน่ารักเจ้าเล่ห์แสนกล อันนี้คือเป็นแฟนคลับบอกนะคะ ถูกต้องชื่นชมมากๆเลยค่ะกับความคิดและข้อเขียนดีๆ หากน้องได้อ่านหรือญาติหรือคุณนิวได้อ่าน คงจะชื่นใจมากเลยทีเดียว ถูกทุกข้อเลยค่ะ เนี่ยน่ารักน่ารักมากเลย เด็กคนนี้ วันไหนไม่ได้ดูนอนไม่หลับ อันนี้คือแฟนคลับพูดหลายคนมาก เมื่อวานดูรายการดวลเพลงชิงทุนเห็นน้องที่แข่งขันร้องไห้ และพูดความรู้สึกเลยย้อนนึกถึงต้นข้าว สมัยปี 68 ของน้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่น้องผ่านจุดนี้มาได้ ใช่ครับ ติดตามตลอดเลย ตอนนั้นผมก็ติดตามชมทางไลฟ์สดทุกๆงานของน้องต้นข้าว ไปทำการร้องเพลงแม้ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงที่ร้องซ้ำๆกัน แต่ทุกงานแต่ก็ฟังแบบไม่รู้เบื่อเลย ฟังตลอดเลยไม่เบื่อเลย โดยเฉพาะช่วงที่พูดคุยกับ FC ก็คือเหมือนว่าแบบความน่ารัก ความเป็นกันเองของน้องทำให้แบบว่า FC ได้มาติดตามจนถึงทุกวันนี้ในการที่มีมุกมาสอดแทรก ให้พ่อแม่ FC ได้หัวเราะกันในวันที่ไม่มีไลฟ์สดก็จะเปิดทาง YouTube นะคะ เปิดรวมเพลงต้นข้าวอย่างเงี้ยน้องแข่งกันในรายการเพลงชิงทุนก็มีแต่เพลงที่น้องร้องเพราะได้ไพเราะมากๆเลยก็นั่นแหละคุณค่ะ วันไหนไม่มีไลฟ์สด FC หลายคนเนาะก็จะไปดูทาง YouTube ก็จะเป็นน้องต้นข้าวสุปรียาหรือว่าแฟนคลับ หรือว่ารวมเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลงเวทีมา ป้าแจ้งและทีมงานต้องมาเลี้ยงเด็กน้อยของพ่อแม่อีก รู้ไหมดื้อไหมแต่ก็ตีไม่ได้นะคะทุกคนคะเดี๋ยวทัวร์ลง ทำน่ารักทุกทางเลยน้องต้นข้าว ขอให้หนูสวยตามวัยนะลูก แต่งตัวอย่าโป๊เด็ดขาดเลย สังเกตไหมครับ น้องต้นข้าวเนี่ยร้องเพลงแล้วแบบมีแบบเหมือนจิตวิญญาณออกมาเลย ในการที่เป็นนักร้องมืออาชีพอย่างเงี้ย ผมชอบคำนี้ครับธิดาลูกทุ่ง อันนี้ก็คือเป็นฉายาหนึ่งเนาะของน้องต้นข้าวสุปรียา เห็นด้วยค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ก็ถ้าใคร มีฉายาหรือว่ามีความรู้สึกอะไรบวกเพิ่มเติมเนาะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ ส่วนแอดมินก็คือนั่นแหละ ติดตามมาก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้ก็ ไปไกลแน่นอน ในทุกแพลตฟอร์ม ในทุกเรื่องราว เพราะว่าหนึ่งเลย FC เขาเยอะมากๆ ในการที่เด็กคนนี้ร้องเพลงคือจังหลายคนพูดนะว่า น้องอะเสียงเหมือนแม่พุ่มพวงดวงจันทร์อย่างเงี้ย FC ก็บางคนก็ทำให้แบบว่าเออน้องต้นข้าวมาร้องเพลงนี้แล้วก็รู้สึกแบบว่ารื้อฟื้นความเก่าความหลัง ลูกทุ่งกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย ทุกคนหลายคนก็รู้สึก happy enjoy ที่เออจากเพลงเก่าๆ คนไม่ค่อยร้องกัน พอน้องต้นข้าวนำมาร้องนำมาร้องใหม่อย่างเงี้ย เพลงนั้นกลับมามีกระแสกลับมาฮิตอย่างเงี้ยทุกคนค่ะเนาะแฟนคลับหลายคนก็รู้สึกมีความสุขปลาบปลื้มในมุมนี้เหมือนกันนั่นเองค่ะ ก็ติดตามตอนต่อไปทุกคนค่ะสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียา งานน้องก็มีถึงยันปี 70 เลยก็มีมาเรื่อยๆสำหรับเด็กคนนี้ก็ใครอยู่ใกล้นะคะ อย่าลืมไปเชียร์อย่าลืมไป support เด็กคนนี้อยู่หน้าเวทีกันค่ะ ส่วนแอดมินก็สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้กลับไปก่อนค่ะ